นะก่อนอื่นก็อนุโมทนาบุญกับ เจ้าภาพ ไอโฟน สิบห้า เครื่องใหม่นะ หลังจากที่แตกไปแล้ว นะ ไม่ประสงค์จะออกนามเนาะ นะ ตอนนี้บางทีเราแยกไม่ออกนะยุคนี้นะ นะอะไรคือพุทธศาสนาอะไรคือสายมูอย่างเงี้ยนะ นะ แม้กระทั่งนักภาวนาก็เป็นนะ พอนั่งสมาธิเห็นนู่นเห็นนี่เข้าเอาแล้วทีนี้ ทำไมทำมา ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เห็นมาหลายรายเป็นอย่างนั้น เกิดจะติดต่อกับเทพนู่นเทพนี่ได้ไปเรื่อยเปื่อยเลยทีนี้ นะคือคิดว่า ในการมูนี่แหละคือพุทธศาสนาใช่ไหม นะ มันไปกราบพระจะต้องขอพรนี่นะ ขอให้ได้นู่นได้นี่นี่นะ นะที่พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ขออะไรอย่างนั้นเลยด้วยซ้ำไป นะ แต่เราคิดว่าอันนี้คือพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะ จนกระทั่งบางทีแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือ คือพุทธ อะไรคือไสยนะอะไรคือพุทธศาสตร์อะไรคือไสยศาสตร์เนี่ยนะ นะจนบางทีรกรุงรังไปหมดอะนะแล้วยิ่งถ้า เราไปเห็นพวกดาราทั้งหลายพวกดาราพวกนักธุรกิจอะไรเงี้ย ชอบที่จะออกมาพูดในเรื่องพวกนี้นะ นะ เรื่อง เรื่องมูทั้งหลายเนี่ยนะฮะมูเตลูเนี่ยนะ นะฮะ หรือไม่ก็พูดถึงเรื่อง ฮวงจุ้ยนะต้องมีฮวงจุ้ยอย่างง้นอย่างนี้ถึงจะดี นะ ก็ว่าไปถ้าจะว่าไปแล้วนี่มันหลัก ขัดกับหลักเศรษฐศาสตร์โดยสิ้นเชิงถ้าจะว่าไปแล้วนะ แต่ว่า คนก็พร้อมจะเชื่อนะ นะบางทีพระเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่านะ นะ คนสมัยก่อนเนาะนับถือภูเขาต้นไม้ นะ เจดีย์อะไรพวกนี้ก็คิดว่าจะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่างเงี้ยนะ นะคนยุคนี้ก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันหรอกนะเหมือนกัน นะไม่ได้มีอะไรต่างกัน โดยเฉพาะคนที่ขาดที่พึ่งภายในนะ นะ ที่พึ่งภายในคืออะไรก็คือเอาเบื้องต้นก็คือพระรัตนตรัยเนี่ยนะ คือสังเกตดูแล้วกันว่าถ้าเรา นับถืออะไรแล้วมีความรู้สึกหวาดกลัวว่าถ้าเราไม่ทำพิธีกรรมแบบนี้นะถ้าเราไม่กราบแบบนี้ไม่ไหว้อย่างนี้ไม่จุดธูปเท่านู้นดอกเท่านี้ดอก กลัวเขาจะมาลงโทษอย่างเงี้ยนะ กลัวเทพนั้นจะมาลงโทษกลัว พ่อปู่พญานาคมั่งอะไรมั่งจะมาลงโทษให้เราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่นะแสดงว่า นี่เราขาดความศรัทธาในตัวเองละ ขาดความมั่นใจในตัวเองละ ก็เลยที่ไปติดนู่นติดนี่อีลุงตุ้งนั่งไปหมดทีนี้นะ นะ ผู้เจ้าก็กราบนะพระรัตนตรัยก็กราบนะอย่างอื่นฉันก็กราบด้วยนะ นะ มันเลยกลายเป็นอย่างนั้น นะ ทีนี้ถ้าเรานึกถึงนะ อ้าววันนี้กราบพระวันนี้นั่งสมาธิกราบพระสบายใจนอนพรุ่งนี้ขี้เกียจเลิกนั่งไม่ได้กราบพระ เราก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนว่าผู้เจ้าจะมาลงโทษอะไรเรา จริงไหมล่ะ ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนว่าพระรัตนตรัยนี่จะมาให้โทษอะไรกับเราอย่างเงี้ยนะ เรารู้สึกเป็นปกติ นะแต่ถ้าสายมูจะทำอย่างนั้นไม่ได้จริงไหมล่ะ นะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าเอาละเบื้องต้นชาวพุทธเราเนี่ย ศรัทธาเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา นะอย่างแรกเลยก็คือต้องศรัทธาใน การตรัสรู้ของพระเจ้า นะหรือพูดให้ง่ายตามภาษาชาวบ้านเดี๋ยวนี้คือศรัทธาในพระรัตนตรัย นะ เพราะถ้าเราศรัทธาในพระรัตนตรัยนะ ไปที่ไหนไปที่ไหนก็มีพระรัตนตรัยอยู่ในใจกราบตรงเมื่อไหร่ก็กราบถูกพระทุกที ไม่ใช่กราบทองเหลืองที่เขามาทำพระ ไม่ใช่กราบปูนที่เขามาทำพระนะ นะแต่กราบคุณของพระรัตนตรัยนะ ต่อให้ไม่ได้ห้อยพระห้อยพระอยู่ที่คอเลยนะห้อยพระที่คอวันหนึ่งขาดหายไปได้จริงไหม แต่ถ้าพระอยู่ในใจไม่ไม่มีทางหายไปไหนใครก็ขโมยจากเราไปไม่ได้ ต่อให้พระองค์เป็นล้านนะก็รักษาใจเราไว้ไม่ได้นะจะบอกให้ นะ นะเอาพระรัตนตรัยนะไปไว้ในใจ นะไปรักษาใจตัวเอง เกิดความหวาดกลัวขึ้นมานึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอย่างเงี้ยนะเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอันนี้เบื้องต้น นะถ้าให้ดียิ่งกว่านั้นที่พึ่งภายในจริงก็คือ สติปัฏฐาน นะ การมีอาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง ที่พึ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นแหละ เพราะแม้แต่พระเจ้าเองก็ยังให้ความเคารพพระธรรมจริงไหม นะแล้วสิ่งที่พระเจ้าทรงเน้นย้ำมากว่าสิ่งที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้จริงๆก็คือ สติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยนะกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาเนี่ย นะจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเนี่ยสติปัฏฐานทั้งสี่ประการเนี่ยเป็นที่พึ่งภายในที่แท้จริง นะ อย่างเช่นพอป่วยขึ้นมา แทนที่จะไปทุรนทุรายวุ่นวายอะไรกับมันนะก็มีสติระลึกรู้อยู่อย่างนี้นะ นะเจอเจอเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันขึ้นมานะ นะเกิดอุปสรรคของชีวิตเกิดความ ทุกข์ยากลำบากอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยสติมันจะเข้ามาคุมใจมารักษาใจไม่ให้วุ่นวายไม่ให้ทุรนทุรายทุกข์ร้อน อันนี้แปลว่าคนชนิดเนี้ยมีที่พึ่งภายในแล้ว นะ นะอันที่พึ่งภายในเงี้ยต้องไปหาให้เจอ นะถ้ายังหาไม่เจอเอาอย่างน้อยก็ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไว้ก่อน นะทีนี้คนที่ไม่มีความมั่นคงภายในเนี่ยก็พอเกิดความเดือดร้อนขึ้นมานะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเอาละเที่ยวตะเวนเวลาทีเนี้ยไปกราบพระขอพร หนักๆเข้าก็ไปหาเทพหาคนทรงเจ้าเข้าผีอะไรเรื่อยเปื่อยไปแล้วทีนี้นะ หาหลักยึดอะไรไม่ได้เลยเปะปะไปหมดทีนี้ นะ แล้วสิ่งที่จะได้กลับมาคืออะไร ตะกรุดมั่ง สร้อยมั่งแหวนพระมั่งอะไรก็ไม่รู้นะพระเครื่องมั่ง นะ อีลุงตุงนางเนี่ยยิ่งรุงรังมากไปกว่าเดิมสิ่งที่เนี้ยเกะกะไปหมดทีนี้นะ นะเพราะนั้นลองหาที่พึ่งภายในให้เจอ นะอย่างน้อย นะ ถ้ายังไม่ได้อะไรเอาซะเลยเนี่ยกราบพระให้นึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ต่อให้ไม่มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงหน้ากราบทีไรก็ถูกพระทุกทีอย่างเงี้ยนะ นะ นะพอจะทำอะไรก็นึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นะที่จริงแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้สอน ไม่ให้รังเกียจให้รังเกียจอะไรอย่างอื่นนะเช่นรังเกียจเทพอะไรเงี้ย พระเจ้าก็สอนให้ทำบุญให้เทพให้แผ่เมตตาให้กับเทพเจ้าทั้งหลายให้ทำบุญอุทิศทำพลีกรรม อะไรอุทิศให้เทพนะพระเจ้าก็สอน แต่ไม่ใช่ในฐานะที่จะเป็นที่พึ่งนะ ในฐานะของเพื่อนร่วมโลกนะในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์อย่างเงี้ยนะ นะพระเจ้าก็สอนทำดีต่อกัน นะเหมือนเรา นะทำดีต่อแมวต่อหมาเนี่ยหมาแมวก็รักเราเหมือนกันเวลาทำดีต่อคนคนก็รักเราอย่างเงี้ยนะ เวลาทำดีต่อเทพทั้งหลายเนี่ยเทพยดาทั้งหลายก็รักเราอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะ อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่เอาไว้เป็นที่พึ่ง นะ เพราะถ้าเราหาที่พึ่งภายในเจอแล้วเนี่ยอย่างน้อยพระรัตนตรัยที่พระรัตนตรัยก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ผู้เจ้าที่เป็นตัวตนบุคคลนะไม่ได้หยุดอยู่แค่ นะ พระธรรมที่เป็น หนังสืออยู่ในตู้พระไตรปิฎกนะ นะพระสงฆ์ก็ไม่ใช่แค่ลูกชาวบ้านโกนหัวห่มผ้าเหลืองนะ นะแต่พระรัตนตรัยที่แท้เนี่ยคือตัว ภาวะ นะพุทธภาวะธรรมภาวะสังฆภาวะนะที่อยู่ภายในจิตของเรานะ นะเพราะว่าของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างเงี้ยนะ นะภาวะของ นะ ธรรมะตัวธรรมะคือตัวอะไรที่ทำให้เรารู้หน้าที่ ว่าเราในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยควรจะทำอะไรแก่ตนเองเช่นมีหน้าที่ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับชีวิตตัวเองมีนี่หน้าที่ที่จะแก้ไขความทุกข์ให้กับตัวเอง นะแต่ในการที่จะแก้ไขปัญหาแก้ไขความทุกข์อะไรเหล่านั้นก็แน่นอนต้องทำความดีอันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้ว นะ ถ้าอยากใช้ชีวิตมีความสุขทำอะไรดีแต่ทำความดีแค่นั้นแหละ นะใครก็รู้นะต่อให้ไม่ได้รู้ศาสนาเลยใครก็รู้นะ นะพอได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น นะรู้สึกชีวิตมีความสุขรู้สึกชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นอะไรเงี้ย นะอันนี้เป็นเรื่องที่ ใครเขาก็รู้กัน นะ นะ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมะนะธรรมะนี่เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนะ นะมีสังฆภาวะอยู่ภายใน นะภาวะที่พร้อมที่จะน้อมนำเอาคุณงามความดีเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาวะอย่างนี้อยู่ในใจของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แปลว่าเรามีพระ นะมีพระอยู่ในใจของเราอยู่อยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องห้อยพระเครื่องสักองค์เลยก็ได้ไม่ได้สำคัญเลย นะไปที่ไหนก็มีพระรักษาใจอยู่ พอมีความทุกข์กระทบเข้ามาน้อมนึกถึงคุณพระรัตนตรัย นะในเบื้องต้นนะ เพราะอะไรเพราะว่า พอนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอยู่บ่อยๆใจมันยิ่งอยากทำความดี นะ เหมือนบางคนนะพอเห็นว่า นะมีพระมาบิณฑบาตเนี่ยก็นึกถึงว่าอ๋อในที่เราลำบากยากจนเนี่ยเพราะไม่ค่อยได้มีโอกาสให้ทาน นะสมัยก่อนนายทุกขตะ นะสมัยพุทธกาล เนี่ยเห็นพระบิณฑบาตก็เราเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสให้ทานบัดนี้พระก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะอาหารก็มีอยู่ ภรรยาเพิ่งเอามาส่งเมื่อสักครู่นี้นะ นะอาหารก็มีอยู่ในมือแล้วทานที่จะให้ก็มีแล้วโอกาสที่จะทำความดีมีแล้ว ใส่บาตรเลยแม้ตัวเองจะต้องต้องอดก็ยอมอย่างนี้นะ นะมันจิตมันน้อมไปอย่างนั้น นะ นี่คนนี้ก็เป็นบัณฑิตก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเราลองฝึกตัวเองเนี่ยนะฝึกอย่างน้อยว่านะมีคุณพระรัตนตรัยอยู่ในใจของเรา ทีนี้พอ นึกถึงคุณพระรัตนตรัยบ่อยมันก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปแค่นั้นเอง นะ นะ เห็นเขาไปรักษาศีลก็อยากจะรักษาศีลกับเขา เห็นเขาเจริญภาวนาอยากเจริญภาวนาเขาเห็นเนี่ยมันจะค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเอง จนกระทั่ง มีหลักยึดภายในจริงๆก็คือเรื่องของสติปัฏฐาน นะที่จะช่วยให้ นะ คุณภาพของจิตเราดีขึ้นไปเรื่อยๆนะพอจิตมันไม่ยึดไม่ถือไม่แบกไม่ทุกข์อะไรกับมันแล้วเนี่ยมันก็เป็นอิสระอยู่ภายในของมันอย่างนั้น นะ มันค่อยๆฝึกไปอย่างเงี้ยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปนึกว่าสายมูกับสายพุทธมันคือเรื่องเดียวกันคนละเรื่องเลย นะพุทธนี่ต้องยิ่งนับถือยิ่งยึดถือยิ่งประพฤติปฏิบัติตามยิ่งต้องเป็นอิสระนะ ไม่ใช่รกลุงลังนะ ถ้าสายมูนี่ยิ่งรกลุงลังนะ นะ เดี๋ยวก็วิ่งไปหาเทพเดี๋ยวก็วิ่งไปหาเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพญานาคดังวิ่งไปหาพญานาคอยู่อย่างนั้นแหละ นะ เดี๋ยวก็เทพองค์โน้นองค์นี้มาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็วิ่งไปหากันไปเที่ยวขอเที่ยวกราบเที่ยวไหว้ รกลุงลังไปหมดนะ นะยิ่งนับถือยิ่งยึดยิ่งแบกยิ่งหนักนะเป็นงั้น แต่แต่พุทธนี่ยิ่งนับถือต้องยิ่งเบาใจต้องยิ่งเบาสบายยิ่งเป็นอิสระ นะ นะมันเป็นอย่างนั้น นะลองไปฝึกตัวเอง นะมันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็มีพระอยู่ในใจอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะ ถ้าเราฝึกตัวเองได้ทีนี้ก็ไม่วุ่นวายละ นะ อย่างน้อยก็มีสติให้มากขึ้นกว่าเดิมนะเจริญสติไปในชีวิตประจำวันให้มันต่อเนื่องเนืองๆไป แล้วมันแปลกว่ายิ่งเราเจริญสติมากขึ้นมากขึ้นนะ ความมั่นใจในคุณของพระรัตนตรัยยิ่งมากขึ้นมากขึ้นไปด้วย นะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ในบางคนนี่ กราบพระอยู่ทุกวันนะแต่เวลาเจอทุกข์ขึ้นมาเอ๊ะชักไม่มั่นใจแล้วเอ๊ะเราก็ทำความดีนะเราก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะเราก็ไปทำบุญให้ทาน ทำบุญวัดโน้นวัดนี้บ่อยๆนะทำไมเราชีวิตเราถึงแย่อย่างนี้นะชักเริ่มไม่มั่นใจในพระรัตนตรัยเลยนะ นี่แปลว่าศรัทธาเรายังไม่มั่นคง แต่นี้คนที่เขามีศรัทธามั่นคงจริงๆเนี่ยนั่น คือพระโสดาบันขึ้นไปแต่นี้เราอาจจะยังไม่ถึงระดับนั้นนะ ยังมีศรัทธาหวั่นไหว ยังไม่มีศรัทธาที่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ค่อยๆฝึกตัวเองไปอย่างเงี้ย นะค่อยๆฝึกอย่าเอาแค่กราบแค่ไหว้ แค่นั้นไม่พอนะ นะทำให้ครบชุดนะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาต้องไปด้วยกันอย่าทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่พอนะ นะไม่ใช่ตั้งท่าทางนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่สนเลยอันนี้ก็ไปไม่รอดเหมือนกัน นะบางคนก็รักษาศีลให้เคร่งครัดอย่างเดียวภาวนาก็ไม่ทำทานก็ไม่ให้ก็ไปไม่รอดอีกบางคนให้ทานอย่างเดียว นะ ก็ไปไม่รอดนะ นะเพราะว่ามันทำไม่ครบชุดนะไม่ครบกระบวนการของเขาแค่นั้นเอง นะเพราะเรื่องของทานเรื่องของศีลเนี่ยเป็นการพัฒนาพฤติกรรม เรื่องของการเจริญภาวนาเป็นการพัฒนาจิตกับพัฒนาปัญญาสองอย่าง นะพวกนี้มันต้องไปด้วยกัน นะเพราะถ้า นะพฤติกรรมดีนะไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะแต่ว่าจิตมันยังทุกข์วุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยนะ มีปัญญาที่รักษาจิตของตนให้พ้นจากความทุกข์ได้นี่ก็แปลว่ามันยังใช้ไม่ได้ นะ บางคนก็ปัญญามากไปจนกระทั่งไอ้นั้นก็ไม่เอาไอ้อย่างนี้ก็ไม่เอาให้ทานนี่มันบุญชั้นต่ำไม่ทำดีกว่าคุณฉันจะนั่งสมาธิอย่างเดียวอ่านหนังสือธรรมะอย่างเดียวศึกษาธรรมะให้มันเข้าใจ พอแล้วเนี่ยอย่างอื่นเรื่องเล็กน้อยอันนี้ก็ไปไม่รอดเหมือนกันจิตใจมันคับแคบ นะจิตใจมันคับแคบปัญญาอาจจะมาก นะแต่ว่านะการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละไม่มีอยู่ซะเลยเนี่ยการชำระจิตไม่มีการขัดเกลาจิตใจตัวเองไม่ได้มีด้วย นะมันก็ไปไม่รอดอีกเนี่ยนะมันต้องไปด้วยกันทั้งทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแล้วแต่ นะพุทธเจ้าตรัสเรื่องพวกนี้ไว้เยอะนะสำหรับฆราวาสนะ นะก็ลองไปฝึกฝนตัวเองนะ เอาละวันนี้จะพูดแค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง ไปสอบอารมณ์ทางซูมนะวันนี้วันอาทิตย์นัดโยมมาแล้ว นะโยมที่ ไม่ได้ส่งอารมณ์มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะติดกฐินมาสองงาน สองอาทิตย์ต่อเนื่อง สองรอบต่อเนื่องกันแล้วเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครที่จะส่งอารมณ์ทางซูมก็ทุ่มสิบห้านาทีนะเดี๋ยวเราจะเข้ามาส่งอารมณ์ทางซูมกัน อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน